นี่ครับสาเหตุเลยเนี่ยสันนิษฐานเลยหนึ่งอย่างคืออะแดปเตอร์มันไม่ใช่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันกลับมาใช้ได้ก็คงต้องแจ้ง เอฟ ซี ให้เปลี่ยนอะแดปเตอร์เลยนะครับเดี๋ยวจะซื้อ W-KING T แปด นะครับ ของดี คนใช้เยอะก็เสียเยอะเป็นธรรมดานะครับ เหมือนโทรศัพท์ iPhone นะครับเหมือน iPhone เหมือน Samsung นะครับคนใช้เยอะก็จะเสียเยอะเรื่องของปกตินะครับครับวันนี้เครื่องนึงอีกอาการหนึ่ง แต่ที่สาเหตุ ผมเห็นละหนึ่งอย่างอะแดปเตอร์ ของเดิมน่าจะเสียหรือไงสักอย่างนะครับนี่ฮะ ดูนะครับตัวนี้นะไม่รู้มองเห็นป่ะอะแดปเตอร์มันยี่สิบสามโวลต์แต่แอมป์มันแค่ ห้าร้อยมิลลิแอมป์มันไม่ถึงแอมป์นะครับนี่ครับนี่ผลเลยครับอันนี้มีผลกับแบตเตอรี่เลยนะครับ เพราะแบตเตอรี่อันนี้จุดหนึ่งโวลต์แต่สองแอมป์นะครับอันนี้ชาร์จให้ตาย แอมป์ก็ไม่เต็มหรอกครับอันนี้แอมป์มันน้อย ครับแล้วก็แต่ไฟมันเกินไปครับอะแดปเตอร์ที่มาจากเครื่องเขานะครับ สิบห้าโวลต์เท่านั้นนะครับแต่สองแอมป์ครับ หนึ่งจุดสอง พันสองร้อยมิลลิแอมป์คือหนึ่งแอมป์ หนึ่งจุดสองแอมป์หรือสองแอมป์ก็ได้ยิ่งดีแต่นี่มัน ยี่สิบสามโวลต์นะครับ มันทำให้แบตเสียไวนะครับอันนี้ แล้วแอมป์มันไม่ถึงครับแอมป์มันแค่ห้าร้อยมิลลิแอมป์เองครับไม่ถึงหนึ่งแอมป์ด้วยซ้ำผลทำให้แบตเสียไวนะครับตัวนี้ อย่างหนึ่งแหละครับอะแดปเตอร์ไม่ใช่ครับ นี่เดี๋ยวผมจะขอแกะดูอาการที่ เอฟ ซี แจ้งมาคือเนี่ยชาร์จไม่เข้าหรอกครับ พอชาร์จไม่เข้ามันก็จะเปิดไม่ติดนะครับ ผลพวงของมันนะครับมีหนำซ้ำโยกหรือเปล่าไม่รู้พอชาร์จไม่เข้าโยกตูด ตัวนี้ คอนหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับนี่ครับสาเหตุเลยเนี่ยสันนิษฐานเลยหนึ่งอย่างคืออะแดปเตอร์มันไม่ใช่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันกลับมาใช้ได้ก็คงต้องแจ้ง เอฟ ซี ให้เปลี่ยนอะแดปเตอร์เลยนะครับเดี๋ยวจะซื้อ
ครับ เก็บยังไงเอ่ยโอ้โหสภาพนี้ครับ สายแพ้ขาดสายขาดหมดเลยครับ หนูเข้าไปกัดเนี่ยหนูตายอยู่ในครับ เหม็นอีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวผมขอ เช็คก่อนว่าอะไรมันเสียบ้างนะครับ
ก็ครับมาต่อครับนี่ฮะสภาพ จากที่เห็นแล้วที่หนูกัดสายนะครับหนูกัดแล้วหนูเข้าไปตาย แกะออกมานี่เหม็นนะครับก็ เอฟ ซี บอกซ่อมเลยครับ ถ้าซ่อมเลยผมก็ต้องโอเคเริ่มนับหนึ่งใหม่ลำโพงรุ่นนี้ถ้าตามที่เรารู้ๆกันอยู่ทั่วไปก็ส่วนมากที่มีขายเยอะคือชื่อในชื่อของ W-KING T แปด ใช่ไหมแต่ตัวนี้ เสียงรุ่นนี้เสียงดีน่าจะขายดีด้วยเลยมีเบอร์เนี่ยครับมีหมายชื่อครับชื่อนี้เลยนี่ เนี่ยเหมือนเหมือนเขาซื้อลิขสิทธิ์หรือไงแล้วไปผลิต แล้วก็ติดเป็นชื่อนี้เลยนะครับเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเหมือนกันเปลี่ยนแค่ชื่ออย่างเดียวนะครับเนี่ยชื่อนี้ชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าอะไรที่มันเสียหายมั่งเราต้องนับหนึ่งยังไงมั่งโอเคนะครับ ที่บอกว่าต้องนับหนึ่งครับก็คือนี่ครับ เอาดูที่ลำโพงก่อนเลยครับลำโพงเห็นไหมครับสาย ไอ้พอบัตรเยียวมาครับตัวนี้แต่นี่ครับสายขาดมาครับเนี่ยจากบอร์ดนี่ครับเห็นไหมครับนับหนึ่งเลยคือเนี่ยเราต้องคือเราต้องเริ่มต้นใหม่เลย ตั้งแต่ไล่หาสายมาต่อสายใหม่นี่อันนี้เป็นสายบอร์ดไฟนะครับนี่บอร์ดไฟเห็นไหม ไม่เหลือครับอันนี้คือไม่เหลืออ่าแล้วก็เป็นการขุดขึ้นมาใหม่เลยว่างั้นนะครับลำโพงครับดีครับที่ว่าดอกลำโพงมันสามารถไม่เข้าไปกัดไม่ได้เพราะมันเข้ามาทางท่อ หนูมันจะเข้ามาทางท่ออ่าเบสนะท่อระบายเบสนะครับ เข้ามาทางนั้นเลยแล้วก็นี่สำคัญคือนี่ครับสายแพร สายแพรนี่ถูกกัดขาดไปเลยครับแล้วไปหาซื้อยากครับพอดีเผอิญ ผมมีสายแพรเก่าอยู่นี่ฮะได้มาแล้วแต่มันใหญ่นะอันใหญ่นี่ผมทำยังไง นี่เราต้องใช้ DIY เทคนิคนิดหน่อยนะครับนี่ฮะ ตอนแรกอันมันขนาดนี้ครับนี่ฮะเนี่ยสังเกตนะแต่ผมให้ดูนี่อันนั้นนะที่ผมตัดออกนี่ เห็นอันจะอันจะใหญ่อย่างนี้เห็นไหมเนี่ย นะเกิดใครมีสายแพรอยู่แล้วหาไม่ได้นะ มันสามารถมันเอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับนี่ฮะ ผมก็ทำอย่างนี้เลยนี่ฮะตอนแรกมันอันใหญ่อย่างนี้นะ อันเนี้ยของเดิมเนี่ยมันยี่สิบยี่สิบพินใช่ไหม ของใหม่เนี่ยมันสิบยี่สิบสามพิน แล้วก็เทียบดูก่อนเลยครับเทียบดูว่าลายมันตรงกันเท่ากันขนาดเดียวกันแล้วก็ วัดครับใช้ไม้บรรทัดวัดแล้ว กดดีๆครับตัดดีๆ ตัดไอ้ส่วนที่เกินออกไปให้หัวเนี่ยเท่ากันนะครับแล้วก็บากบากตรงหัวนี้นิดนึงครับ เพื่อเวลาเราเสียบไปในซ็อกเก็ตมันจะ บังคับเข้าไปเลยนะ ต่อกันแล้วก็เนี่ยครับตัด ใช้มีดคัตเตอร์คมๆนะครับ ตัดนะครับเนี่ยตัดด้านนี้ตัดฝั่งนี้ใช่ไหม พอกลับมาด้านนี้อันนี้มันจะเป็น สายแพรแบบว่า ด้านเดียวกันเห็นไหมครับหน้าเดียวกัน ส่วนมากลับมาด้านนี้เราต้องดูให้ดีนะครับนี่ แล้วก็ตัดด้านนี้ครับเนี่ยตัด ด้านเดียวกันนะครับนี่มันจะได้เป็นสายแพรหน้าเดียวกันโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นี่ลองใส่แล้วก็โอเคนี่ใส่แล้วใส่ได้แล้วครับตอนนี้ ตัดปัญหาสายแพรจบไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับได้ละสายแพรตอนนี้ก็เหลือแบตเตอรี่ ไฟนี่ หมดเลยขาดหมดเลยตอนนี้เราก็ต้องมาเหลือนี่ครับบอร์ด ตัวบอร์ดสองตัวนี้นะครับ อันนี้ ตอนแรกไม่ใช่สภาพนี้ล้างน้ำยาใหม่เลยครับ ล้างอยู่นานเพื่อให้พวกคราบพวกคราบสนิมพวกอะไรเหมือนมาโดนฉี่นงฉี่หนูนะครับให้หมดไปนี่ยังมีกลิ่นติดอยู่เลยครับ กลิ่นยังอยู่นะครับกลิ่นหนูสาบหนูยังอยู่เลยครับ ด้านนี้ไม่ค่อยมีอะไรหน่อยเนี่ยมีแค่ด้านนี้นี่ก็ล้างล้างไปเยอะแล้วครับตรงนี้ยังดำๆอยู่นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นี่ไม่มีไฟครับ กระตุ้นก็ยังไม่ค่อยเข้าเลยครับเดี๋ยวต้องลองชาร์จลองชาร์จทิ้งไว้เลยเดี๋ยวเราก็จะมาไล่เริ่ม ทำกันครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลำโพงบลูทูธของใคร เกิดเสียมีปัญหาหนูกัดสายก็ ถ้าซ่อมคิดว่าเสียงดีก็ซ่อมไม่ใช้อย่าถอดใจนะครับ อย่างเงี้ย เสียดายเหมือนกันนะครับ ถ้า เอฟ ซี บอกไม่ซ่อมผมก็เสียดายอยู่ตัวนี้นะครับเนี่ยฮะ
ทรานซิสเตอร์
เสียหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ครับเนี่ย นี่ตัวนี้เออนี่นี่เออเนี่ยผมเป่าออกแล้วนะครับตัวนี้ เนี่ยตัวนี้เสียหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ยกออกเลย เดี๋ยวเราก็ล้างบอร์ดท่าหน่อยนะครับ เอาเอาฟักลงแล้วก็หัวแรง บัดเกียร์ไว้แล้วก็ล้างบอร์ดซะหน่อยนะครับ เออล้างบอร์ดนะครับ เราวางตัวใหม่ครับได้ตัวใหม่มาแล้วสั่งตัวใหม่มาแล้วครับ อะไรพวกนี้ต้องสั่งจากจีนนะครับ
นะ
เราวางตัวใหม่นี่ฮะเนี่ยฮะวางตัวใหม่นี่ลงไปเลยนะครับเนี่ยฮะก็ บัดกีไว้ขานั่นก่อนจัดให้เขาเรียบร้อยแล้วก็บัดกีไล่สองขานี่นะครับ เดี๋ยวขอเชื่อมต่อสายก่อนนะครับเนี่ย แต่ต้องเชื่อมต่อสายพวกนี้ก่อนนี่สายไฟที่มันขาดเนี่ย ก็จะดูว่าบอร์ดเปิดติดไหมโอเคนะครับเปิดติดบอร์ดเสร็จ แล้วเราค่อยมาไล่แบตที่หลังนะครับ ครับตอนนี้เราก็ เนี่ย ทำสายใหม่นะครับนี่ฮะอันนี้พอดีเราได้สาย มา DIY เอานะครับได้สายแบบนี้เดิมเลยมาดัดแปลง DIY เอานะครับตัวบอร์ดแล้วก็ตัวนี้ ก็สายแพรนะฮะแล้วเรามาก็มาประกอบ อ่าเพื่อจะลอง test นะครับเนี่ย test จากตรงนี้เลยนี่ฮะไฟนี่เออยังไม่ได้ลองวัดไฟขอลองวัดไฟก่อนนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ใส่ ตามเดิมเข้านี่เลยฮะ เราก็ลอง test อย่างนี้ได้เลยนะครับ พยายามดูอย่าให้สายมันแตะกันนะครับแล้วก็มาลุ้นอีกทีนึงครับว่า มันจะใช้ได้ไหม ตอนนี้เรามา test กันดีครับ ที่เราเปลี่ยนทรานซิสเตอร์เมื่อกี้ตอนแรกมันเปิดไม่ติดนะครับ แต่ไฟนี่ยังขาดอยู่นะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนไฟด้วยครับ นะฮะ power on นะครับ เปิดได้แล้วครับ ก็คือเสียจากตัวทรานซิสเตอร์ที่ตัวที่เปลี่ยนเมื่อกี้นะครับ โอเคครับตอนนี้เปิดได้แล้วครับ อ่าที่ต้องเอาลำโพงมา test เพราะว่าไฟไฟมันเสียอันนี้ชาร์จที่สั่งใหม่ๆครับ
นี่ครับ
อะแดปเตอร์รุ่นนี้ต้องใช้สิบห้าโวลต์เนี่ย สิบห้าเห็นไหมครับเนี่ยดูกระจายเนี่ยสิบห้าโวลต์สองแอมป์นะครับต้องใช้สิบห้าโวลต์สองแอมป์นะครับ ตรงรุ่นเขาเลยนี่นะครับตอนนี้
ครับอ่า
ลอง test แล้วบอร์ด ติดแล้วนะครับแต่เวลากดจากสวิตช์ตัวนี้เหมือน ไม่ติดหรือไงนะครับ เดี๋ยวต้องเช็คสวิตช์นี่สวิตช์เสียเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เอ่อนี่ลองใช้ไฟตรงนะครับไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับใช้ไฟที่จ่ายตรงแล้วก็ไฟ ไฟ power on ตัวนี้ไม่ติดนะครับไฟสีฟ้าไม่ติด